ผู้ชมครับตอนนี้เราได้ทำการนะเปิดตัว อ่างน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะฮะเปิดอ่างน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะดูสภาพอ่างดูที่ก้นอ่างนี่มีแต่คราบสกปรกเต็มไปหมดเลย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไม Mazda BT 50 Pro คันนี้เครื่องลูกนี้นะถึงลูกสูบถึงแตกนะ ในระยะเลขไมล์แค่ 130,000 กว่ากิโลเองนะฮะความเป็นไปได้นะฮะดูจากตรงนี้อันนี้ในส่วนของปั๊มน้ำมันเครื่องนะส่วนอันนี้เป็นในส่วนของฝักบัวที่ใช้ในการดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์นะวางไป วางคุณผู้ชมดูอันนี้คือนะเวลามันประกอบกันประกบอยู่อย่างนี้นะอันนี้คือก้นอ่างนะฮะ คุณผู้ชมดูปากของฝักบัวที่มันใช้ในการดูดน้ำมันเครื่องเห็นไหม มันลอยอยู่เหนือจากก้นอ่างนะเยอะพอสมควรนะฮะเนี่ย ลอยอยู่ก้นอ่างเยอะพอสมควรนะฮะ ไอ้นี่แหละเป็นประเด็นว่าน่าจะเป็นต้นเหตุหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้นะฮะ ลูกสูบแตกได้เพราะอะไรเพราะว่าฝักบัวมีหน้าที่นะฮะดูดน้ำมันเครื่องนะขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์โดยผ่านตัวปั๊มทีนี้การที่ปากฝักบัวมันอยู่ห่างจากก้นอ่างเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่ว่าเวลามันทำงานเครื่องยนต์มันทำงานมันดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไปตลอดเวลา แล้วกว่าน้ำมันเครื่องที่ถูกดูดขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนข้างบนเนี่ยกว่ามันจะไหลย้อนลงกลับมาที่ก้นอ่างเพื่อให้ฝักบัว ตัวเนี้ยมันดูดอีกเนี่ยบางทีมันอาจจะขาดช่วงนะ ขาดช่วงขาดความต่อเนื่องในการที่จะดูดน้ำมันเครื่องขึ้นไปชโลมชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ได้นะฮะมันก็เลย พอสะสมไปนานๆนานๆนานๆคือถ้าเป็นรอบสูงๆเนี่ยมันจะเห็นผลเลยเพราะว่า รอบในการดูดมันจะดูดเยอะดูดแรงดูดเร็วแล้วน้ำมันกว่ามันจะไหลย้อนลงกลับมาที่ก้นอ่างให้เพื่อไอ้ปากตัวนี้มันดูดอีกเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอไงพอมันสะสมเป็นระยะเวลานานๆนานๆนะฮะมันก็ทำให้ลูกสูบ เกิดการล้าแล้วก็เกิดการแตกได้นั่นเองนะฮะนะอันเนี้ยน่าจะเป็นสาเหตุเลย อย่างหนึ่งเลยนะที่ทำให้ลูกสูบมันแตกเร็วนั่นเองนะฮะ จากการวิเคราะห์จากมุมมองที่วิเคราะห์นะเพราะฉะนั้นการแก้ไขนะมันทำได้นะฮะทำได้ ก็คือเปลี่ยนไอ้เจ้าฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนี่ให้มันยาวขึ้นนะฮะเวลาเปลี่ยนปุ๊บปากเนี่ยมันจะลงมาถึงก้นอ่างนี่เลยทีเนี้ย มันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องการดูดน้ำมันเครื่องแล้วนะฮะมันจะดูดได้อย่างเพียงพอตลอดเวลาแล้วจะไม่มีการดูดน้ำมันให้มันขาดช่วงแล้วนะครับชิ้นส่วนต่างๆก็ได้รับการชโลมนะด้วยน้ำมันอย่างเต็มที่ตลอดเวลาทุกรอบของเครื่องยนต์นะฮะมันก็จะไม่ทำให้ตัว ลูกสูบนะแตกนั่นเองนะครับผมนะวิธีการแก้หรือวิธีการป้องกันในเรื่องของตัวลูกสูบแตกนะในส่วนของตัว เครื่อง 2.2 แล้ว